สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2565 ของคนลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นคำทำนายในภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าต้องการคำพยากรณ์ที่เฉพาะเจาะจงก็ต้องดูเป็นการส่วนตัวนะคะ การดูดวงก็เป็นเหมือนแผนที่ของชีวิต แต่ดวงดาวไม่ใช่ตัวกำหนดชีวิต ดวงดาวแค่บอกทิศทางชีวิตของคุณเท่านั้น อย่าลืมว่าชีวิตของคนเราจะดีขึ้นได้ก็ด้วยการลงมือทำ คนราศีกันย์เดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตามีความสดใสมากนะคะ ด้านการงานการเงินและผู้อุปถัมภ์จัดได้ว่าชั้นหนึ่งเลย มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาส มีญาติพี่น้องคนใกล้ชิดให้การสนับสนุน มีโชคลาภความสำเร็จจากสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ ด้านการเงินก็ดูดีมาก รายได้จากอาชีพหลักและการลงทุน ให้ผลตอบแทนที่ดีเป็นที่น่าพอใจ มีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่ที่ให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสจับเงินก้อน มีโอกาสได้งานที่ช่วยให้เติบโตก้าวหน้า มีชื่อเสียงที่ดีเป็นที่รู้จักในสายงาน เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสหลายอย่างให้คุณตักตวงนะคะ เป็นเดือนที่มีครบหมดทั้งโชค โอกาส และก็พื้นที่ให้แสดงความสามารถ และยังมีคนสนับสนุนอีกด้วย มีโอกาสที่ดีมากทั้งทางด้านการงาน การเงิน และการลงทุน เป็นเดือนที่เหมาะกับงานหรือโครงการระยะยาว การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง เดือนนี้จัดเป็นเดือนที่ดวงผู้อุปถัมภ์ดูดีมาก ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินและสุภะที่ได้ตำแหน่งมหาอุดในภพปัตตนิ ร่วมราศีกับดาวเกตและดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในบ้านเดิมของตัวเอง จะทำให้มีโชคลาภความสำเร็จจากสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ ทำให้มีโชคทั้งในด้านการงานการเงินการลงทุน มีผู้ใหญ่เจ้านายให้โอกาส คนรอบตัวให้ความช่วยเหลือร่วมมือดี ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดทั้งที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำ หรือห่างหายกันไปนาน จะแนะนำโชคลาภแนะนำโอกาสดีๆทางการงานการเงินเข้ามาให้ อาจจะได้รับการติดต่อจากลูกค้าเก่า คู่ค้าเก่า ได้กลับมาซื้อขายได้กลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง คนทำงานองค์กรคนที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนเยอะๆเนี่ยจัดว่าดีมากค่ะ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ คนค้าขาย ก็มีโอกาสได้งานหรือโครงการหรือสัญญาระยะยาวที่ให้ผลตอบแทนที่ดี ที่จะช่วยสร้างชื่อเสียงสร้างกำไรให้ได้เป็นอย่างดี เดือนนี้ก็หมั่นเยี่ยมเยือนญาติมิตร คนรู้จัก เข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจบ้าง ติดต่อหาลูกค้าทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า จะช่วยสร้างโอกาสที่ดีทางการงานการเงินทำให้มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี นอกจากนี้เดือนนี้ก็ยังมีโอกาสทำกำไรจากงานเก่า โครงการเก่า ทรัพย์สินของมีค่าหรือของเก่าเก็บที่มีอยู่ในมือ ของมือสองอย่างบ้านเก่า ตึกเก่า รถเก่า ทองคำ เครื่องรางของขลัง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสนา วัฒนธรรม มีโอกาสจากความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อาหารการกินของดีของใช้ประจำถิ่น ยาสมุนไพร หรืออาจจะเป็นองค์ความรู้ประจำท้องถิ่นก็ได้เหมือนกัน ช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาส่องแสงในภพสุภะจะทำให้มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินและการลงทุนเข้ามามากขึ้น การเริ่มต้นงานใหม่โครงการใหม่ก็ดูมีแนวโน้มที่ดี มีความมุ่งมั่นไฟแรงในการมองหาช่องทางมองหาโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้น มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาส คนรอบตัวก็ให้ความช่วยเหลือร่วมมือดี เป็นช่วงที่มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินรออยู่ เพียงแต่อาจจะต้องอาศัยการหมุนเงินเข้ามาช่วยสร้างกำไรด้วย ทำให้ช่วงครึ่งเดือนหลังก็อาจจะมีความกดดันในเรื่องของการเงินมากอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายที่มากขึ้น ต้องหมุนเงินมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการที่รายได้มาช้ากว่าที่คาดการเอาไว้ ทำให้รู้สึกหวั่นไหววิตกกังวลในเรื่องของการเงินได้ เดือนนี้คนราศีกันย์ต้องหมุนเงินเยอะอยู่สักหน่อยนะคะ การงานการลงทุนของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีต้นทุนสูง ช่วงต้นเดือนแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลัง การเงินก็ดูเหมือนจะเกิดความล่าช้าไม่ทันใจ หรือมาช้ากว่าที่คาดการเอาไว้ และภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้คนราศีกันย์รู้สึกมีความกดดันหวั่นไหว ถึงแม้ว่ารายรับจะดี แต่ก็ยังมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องของการเงิน ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ และการยึดเอาความคิดความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป ระวังจะมีปัญหากับเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา พระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดที่มาอยู่ร่วมราศีกับดาวพุธ ราหู และดาวมฤตยูในภพมรณะในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็อาจจะทำให้มีความมั่นใจในความคิดของตัวเองมากจนเกินไป แล้วประเมินสถานการณ์ผิดพลาด มองสถานการณ์ไม่ขาด ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาได้ ถ้าไม่ระมัดระวังรอบคอบให้มากพอ เดือนนี้ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดด้วยนะคะ งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลมีเดีย เดือนนี้ถ้าอารมณ์ร้อนพูดไม่คิด ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ โชคลาภที่มีก็หดหายไปได้เหมือนกัน และยังอาจจะทำให้มีปัญหาใหญ่ หรือปัญหาทางกฎหมายตามมาอีกด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรก เดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการบริหารคนและการบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ขอให้กวดขันลูกน้องลูกหลานบริวารอย่างใกล้ชิดสักหน่อย ระวังจะทำงานผิดพลาดแล้วส่งผลกระทบถึงการเงินของคุณได้ แล้วก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของหน้าที่การงาน ระวังจะมีคนเตะถ่วงหรือคอยกวนน้ำให้ขุ่นอยู่ใกล้ตัว ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด มีคนมาชวนไปทำเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม ญาติพี่น้องลูกน้องลูกหลานบริวารก็อาจจะนำพาปัญหามาให้ แล้วส่งผลกระทบถึงการเงินของคุณได้ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้คนราศีกันย์ทำจิตใจให้เข้มแข็งมั่นคง ไม่ไหลไปตามอารมณ์ ปีนี้ราหูอยู่ในภพมรณะ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการทำเรื่องเสี่ยง เรื่องที่จะพาตัวเองไปสู่ทางเสื่อม หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจร เพราะจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังความขัดแย้งทางความคิด ระวังในเรื่องของความคิดมาก ความวิตกกังวลจนเกินพอดี ระวังการงานผิดพลาด ระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วน ลูกค้าคู่ค้า และขอให้ระวังการเงินรั่วไหลเพราะเพศตรงข้าม ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะได้ตำแหน่งประ ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ทำให้จะมีการลงทุนหรือมีการหมุนเงินเพิ่มขึ้น และก็ขอให้ระวังในเรื่องของความโลภความหลง ระวังจะมีคนมาแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน ในการลงทุนที่ผลตอบแทนดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ ช่วง 5 วันสุดท้ายของเดือนนี้จะเชื่อใครจะช่วยใคร ขอให้เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังกันให้ดีก่อน จะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเงินโดยใช้เหตุได้ เดือนนี้ตลาดออฟไลน์ไม่ว่าจะใกล้ไกลก็ดูดีหมดนะคะ มันติดต่อสานสัมพันธ์พูดคุยกับญาติสนิทมิตรสหาย ลูกค้าคู่ค้า สร้างสายสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยให้การงานราบรื่น มีโชคลาภ มีโอกาสดีๆทางการงานการเงินเข้ามา ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้เน้นการสร้างจุดเด่นจุดขาย เน้นการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักจดจำ การสร้างชื่อเสียงที่ดีจะช่วยให้มีโอกาสดีๆทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้น เดือนนี้ดวงของคนราศีกันย์มีความเข้มแข็งมั่นคงค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะ ขอแค่บริหารโอกาสที่ได้รับมาให้ดี ก็จะช่วยสร้างเงินสร้างทองสร้างกำไรให้ได้เป็นกอบเป็นกำ ขอแค่ให้ระวังในเรื่องของความคิดมากวิตกกังวลจนเกินพอดี ระวังการงานผิดพลาด เปิดใจให้กว้าง ทำงานด้วยความรอบคอบ เข้มแข็งมั่นคง ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าจะมีเรื่องยาก มีอุปสรรคความท้าทายมากแค่ไหน คุณก็จะเอาชนะได้ จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคนราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมนี้ มีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีความลื่นไหลค่อนข้างมาก รายได้จากอาชีพหลักก็ให้ผลตอบแทนที่ดี ด้านการลงทุนก็ดูโดดเด่นมาก มีรายรับที่ดี มีโอกาสลุ้นเงินก้อน แต่ก็เป็นเดือนที่จะต้องหมุนเงินอย่างต่อเนื่อง ทำให้เดือนนี้คุณมีความหวั่นไหวในเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก อาจจะด้วยสภาพเศรษฐกิจหรือข่าวสารต่างๆ ทำให้ไม่ว่ารายได้จะมีเข้ามาเท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกขาดความมั่นคงทางใจอยู่ดี ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินและสุภาที่ได้ตำแหน่งมหาอุดในภพปัตตนิ ร่วมกับดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตร และดาวเกตก็ทำให้เดือนนี้ยังมีรายรับที่ดี การเงินมีความคล่องตัวสูง มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี ได้รับการสนับสนุนที่ดีทางการงานการเงินจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด ตลอดจนสถาบันการเงิน เป็นเดือนที่มีโอกาสให้คุณตักตวงรายได้เป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่ มีโอกาสได้สัญญาระยะยาว มีโอกาสที่ดีในการลงทุน มีโอกาสในการทำกำไร มีโอกาสลุ้นเงินก้อน แต่ก็ต้องอาศัยการลงทุนที่มากอยู่สักหน่อย ดาวพุธดาวประจำตัวของคนราศีกันย์ เดือนนี้ไปหลบอยู่ในภพมรณะร่วมกับพระอาทิตย์ราหูและดาวมฤตยูก็อาจจะทำให้คนราศีกันย์ยึดความต้องการและผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปในเรื่องของผลประโยชน์หรือความต้องการส่วนตัว แล้วทำให้มองสถานการณ์ไม่ขาดตัดสินใจผิดพลาดได้ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเงินตั้งแต่ต้นเดือนด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์ที่ย้ายเข้าไปส่องแสงอยู่ในภพสุภะจะทำให้คนราศีกันย์มีโอกาสดีๆทางด้านการงานวิ่งเข้ามามากขึ้น ทำให้มีความมุ่งมั่นในการมองหาช่องทางมองหาโอกาสในการงานการลงทุนมากขึ้น ดาวอังคารที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพปัตตนิร่วมกับดาวศุกร์ดาวคู่มิตรที่ได้ตำแหน่งมหาอุด ดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตรและดาวเกตในวันที่ 17 พฤษภาคมก็จะทำให้มีญาติสนิทมิตรสหายแนะนำโอกาสแนะนำข่าวดีทางหน้าที่การงานการเงินเข้ามาให้ แต่ราหูที่อยู่ในภพมรณะร่วมกับดาวพุธและดาวมฤตยู ก็ทำให้อาจจะเกิดอาการหูเบาหลงเชื่อคำแนะนำที่ผิดพลาดหรืออาจจะมีคนมาชักชวนให้ทำงานอะไรสักอย่างที่ผลตอบแทนดูดีเกินจริงแต่ดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทาง ก็ขอให้ระวังกันให้มากด้วยจะทำอะไรจะเชื่อใครจะช่วยเหลือใครก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันให้มาก ระวังจะใจอ่อนไว้ใจผิดคนเอาได้ โดยเฉพาะหลังวันที่ 25 พฤษภาคมไปแล้วเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะได้ตำแหน่งประ ร่วมราศีกับดาวพุธดาวคู่ธาตุราหูและดาวมฤตยู ก็ยิ่งต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เดือนนี้คนราศีกันย์มีการลงทุนมีการหมุนเงิน มีรายจ่ายที่ค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายจากการลงทุนรายจ่ายในการแก้ปัญหาดูแลญาติมิตร ทำให้เดือนนี้อาจจะมีความหวั่นไหววิตกกังวลในเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก แต่ก็อย่าเพิ่งเคร่งเครียดจนเกินไป เดือนนี้อาจจะต้องลงทุนมากสักหน่อย แต่หลังจากกลางเดือนมิถุนายนการเงินของคนราศีกันย์ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเดือนนี้ก็ขอให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เอกสารสัญญาต่างๆครึ่งเดือนแรกระวังจะเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปประเมินสถานการณ์ผิดพลาดมองสถานการณ์ไม่ขาด มองไม่รอบด้านลืมชั่งน้ำหนักผลได้ผลเสียหรือมองแต่ผลประโยชน์ตรงหน้า จนลืมมองผลตอบแทนระยะยาว ถ้าไม่ระมัดระวังให้ดีปล่อยให้ความโลภบังตา ก็อาจจะทำให้มีปัญหาการเงินตามมาได้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังการเงินรั่วไหลเพราะเพศตรงข้าม ระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันกับคนรอบข้างหรืออาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ คนที่มีหุ้นส่วนทั้งหุ้นส่วนชีวิตและหุ้นส่วนการค้าก็ขอให้ระวังจะไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเงินได้ ดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตรที่อยู่ในบ้านเดิมของตัวเองในภพปัตตนิตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยหนุนส่งดวงชะตาให้มีความเข้มแข็ง มีโชคทั้งในด้านการงานและผู้อุปถัมภ์ จะช่วยให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้เป็นอย่างดี เดือนนี้ถ้าสามารถเอาคุณค่าที่มีอยู่แต่เดิมมาสร้างจุดขาย เอามาประยุกต์ใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ความร่วมสมัยเข้าไป เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานใหม่ๆให้มันมากขึ้น เน้นจุดเด่นเน้นการสร้างแบรนด์ก็จะให้ผลดียิ่งขึ้น งานที่เหมาะกับดวงชะตาในช่วงนี้ยังคงเน้นไปที่งานที่ทำเร็วจบไวทำเสร็จเก็บเงินได้ทันทีนะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจโลก 2-3 เดือนนี้ยังไงก็ยังไม่นิ่ง เน้นชัวร์ไว้ก่อนมั่นใจกว่าค่ะ ในเรื่องของการลงทุนเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนที่ควรจะต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังรอบคอบอย่าใจเร็วด่วนได้จะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้ทำเป็นขั้นเป็นตอน ให้อยู่ในสเกลที่คุณรับได้ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่น ใช้ช่วงนี้ทดลองตลาดดูแนวโน้มดูทิศทางตลาดไปก่อน ช่วงนี้ตลาดเปลี่ยนไวตั้งเป้าหมายระยะยาวแต่วางแผนระยะสั้นจะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้รวดเร็วกว่า ในช่วง 2-3 เดือนนี้เศรษฐกิจโลกยังมีความผันผวนค่อนข้างมากก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินการลงทุนเอาไว้ให้มากด้วยนะคะบริหารความเสี่ยงให้ดีเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิต ในเรื่องของโชคลาภเดือนพฤษภาคมนี้โชคลาภของคนราศีกันย์จัดว่าใช้ได้ทีเดียว ด้านการงานการเงินและผู้อุปถัมภ์จัดว่าดีมากมีโอกาสลุ้นงานใหญ่มีโอกาสลุ้นเงินก้อน มีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้โอกาส เป็นช่วงที่จะมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามาให้คุณสร้างกำไรมากขึ้น แต่ดวงลาภลอยในเดือนนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นักเสี่ยงโชคจะเสี่ยงโชคเพื่อความชุ่มชื่นหัวใจก็ไม่ว่ากัน แต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วยได้มาแล้วก็อาจจะอยู่กับคุณไม่นานหรืออาจจะได้มาไม่มากเท่าที่คาดหวังเอาไว้ ปีนี้ราหูอยู่ในภพมรณะเอาดีทางอบายมุขไม่รุ่ง ดังนั้นก็ขอให้เสี่ยงโชคอย่างมีสติเน้นความสนุกสนานเป็นหลักจะดีกว่าค่ะ ในเรื่องของสุขภาพตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ใส่ใจดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิด ระวังโรคจำพวกไข้หวัดภูมิแพ้โรคจากน้ำ ความวิตกกังวลความร้อนความเครียด ระวังจะปวดหัวปวดตาเจ็บคอร้อนในกันได้ ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำขอให้หลีกเลี่ยงแหล่งน้ำเอาไว้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไฟฟ้าความร้อนไฟช็อตไฟดูด แล้วก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากสัตว์เอาไว้ด้วย วันที่ 11 ถึง 14 และวันที่ 20 จนถึงสิ้นเดือนก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากยานพาหนะและของมีคมเอาไว้ด้วยนะคะ เดือนนี้มีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวลหลายเรื่องก็ขอให้ดูแลใส่ใจสุขภาพกายสุขภาพใจกันให้ดีด้วย ขอให้จัดการอารมณ์ให้ดีอย่าใส่อารมณ์กับคนรอบข้างจำไว้ว่าความหัวร้อนไม่ช่วยอะไรมีแต่จะทำให้เรื่องใหญ่ขึ้นขอให้ระวังคำพูด เดือนนี้พูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้พูดดีชีวิตราบรื่นพูดไม่คิดชีวิตวุ่นวายขอให้ระวังกันให้ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของความรัก คนไม่โสด เดือนนี้บรรยากาศความรักดูดีมากทีเดียว มีความเข้าใจ มีความใส่ใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ช่วยกันทำงานเพื่อความก้าวหน้า เพื่อความสุขของครอบครัว แต่ความหวั่นไหวไม่มั่นใจในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ ก็อาจจะทำให้มีความไม่เข้าใจกันบ้างในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง โดยเฉพาะในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ถ้ามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกัน ก็ขอให้เคลียร์กันให้ดี อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นใหญ่ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป และก็อย่าใช้คำพูดเป็นอาวุธ แล้วบรรยากาศในบ้านก็จะดีขึ้นเองค่ะ ส่วนคนโสด ดวงความรักในเดือนนี้ดูดีมากทีเดียวนะคะ ดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดในภพปัตตนิทำให้คุณตั้งความหวังเอาไว้สูงในเรื่องของความรัก แต่เดือนนี้ความรู้สึกอ่อนไหวด้านการเงินก็ทำให้คุณสนใจด้านการงานมากกว่า แต่ก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวาดูบ้าง ทำงานด้วยหรือติดต่อเจอกันผ่านหน้าที่การงาน หรือรู้จักกันผ่านทางญาติพี่น้อง ก็อาจจะมีคนสนใจคุณอยู่ ถ้ามีคนที่โปรไฟล์ดี นิสัยดี หน้าที่การงานดี ช่วยเหลือดูแลแนะนำโชคลาภแนะนำโอกาสดีๆมาให้ สนับสนุนคุณได้ทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว ก็เก็บไว้พิจารณาได้เลยค่ะ แต่เดือนนี้ก็ขอให้ระวังคนมาหลอกใช้ความใจดีใจอ่อนของคุณด้วย ระวังจะเสียทั้งใจเสียทั้งเงินเอาได้ เดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ เงินทองไหลมาปลอดโรคปลอดภัย สุขภาพกายใจแข็งแรง เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ